บารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกใครมีไว้บูชาดีครอบจักรวาลตลอด ระยะเวลาผ่านมาร้อยกว่าปีชื่อเสียงของวัตถุมงคล เป็นที่ประจักษ์ให้เห็นมีนามว่าขุนแผนผงพรายกุมาร และวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆ ที่มีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมค้าขายดีแคล้วคลาดปลอดภัยที่กล่าวมานี้เป็นเครื่องมงคลล้วนแต่มีผู้นิยมชมชอบแสวงหาเพื่อนำบูชาเพื่อติดตัวให้เกิดเป็นสิริมงคล ผู้ที่สรรสร้างวัตถุมงคลเหล่านี้นามว่าพระครูภาวนาภิรัตน์ หรือหลวงปู่ทิมอิสริโกเจ้าอาวาสวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง หลวงปู่ทิมอิสริโกเกิดในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นบุตรของนายแจ้นางอินงามศรีเกิดเมื่อปีมะแมวันศุกร์ที่ สิบหก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ณ บ้านหัวทุ่งตาบุตร ตำบลละหาร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดจันทบุรี ท่านเป็นบุตรคนกลางในพี่น้องจำนวนสามคน และเป็นหลานของหลวงปู่สัง ซึ่งมารดาของท่านมีศักดิ์เป็นน้องสาว เดิมหลวงปู่ทิมอิสริโกเดิมชื่อทิมนามสกุลงามศรีได้ใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กทั่วไป ในหมู่บ้านเดียวกันอายุเข้าวัย สิบเจ็ด ปีบิดาได้นำตัวนายทิมไปฝากไว้กับหลวงพ่อสิงห์เพื่อบวช ให้เล่าเรียนท่านเรียนได้หนึ่งปีมีความรู้ความสามารถเข้าใจอ่านออกเขียนได้อย่างแตกฉานต่อมานายแจ้ผู้บิดามากราบนมัสการหลวงพ่อสิงห์เพื่อขอตัวนายทิมให้กลับมาอยู่บ้าน เนื่องจากไม่มีใครช่วยงานที่บ้านสามเณรทิมจึงได้ลาสิกขาออกมาช่วยบิดามารดาทำงานเลี้ยงดูครอบครัว ช่วงในวัยหนุ่มของนายทิมนั้นเป็นคนที่มีนิสัยคึกคะนองตามภาษาวัยรุ่นยิงนกตกปลาและออกเที่ยวล่าสัตว์ในป่านำมาเลี้ยงครอบครัวจนถึงอายุ สิบเก้า ปีได้ถูกคัดเลือกไปรับใช้ชาติเป็นทหารได้เข้ามาประจำการในกรุงเทพเป็นเวลาสี่ปีเศษ จึงได้รับการปลดปล่อยกลับมาอยู่บ้านเมื่อกลับมาบ้านได้ไม่นานบิดาจึงได้จัดงานพิธีอุปสมบทให้นายทิม วันที่อุปสมบทตรงกับวันที่ เจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับวันเสาร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนหกปีมะแมโดยมีพระครูขาววัดทับเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์เกต เป็นพระกรรมวาจารย์และพระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ณพัทธสีมาวัดละหารไร่ได้ฉายาว่าอิสริโกเมื่อเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดละหารไร่กับพระอาจารย์สิงห์จำพรรษาได้หนึ่งพรรษาขณะที่จำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์สิงห์พระทิมได้ศึกษาและค้นคว้าตำราที่หลวงปู่สั่งที่ท่านได้ทิ้งไว้เพื่อไว้ศึกษาต่อไป โดยพระทิมมีความสนใจในทางปฏิบัติเป็นพิเศษ พระทิมอิสริโกเป็นพระที่มีความแตกต่างกว่าพระอื่น ในรุ่นเดียวกันคือท่านชอบฝึกฝน ตนเองด้วยการออกไปหาประสบการณ์ด้วยการปลีกวิเวกออกธุดงค์ซึ่งพระภิกษุในรุ่นเดียวไม่มีใครคิดออกแสวงหาความวิเวกตามป่าเขาเพราะว่าท่านต้องการศึกษาในทางพระปริยัติธรรม เมื่ออยู่ครบพรรษาพระทิมอิสริโกได้ขออนุญาตและกราบนมัสการลาพระอาจารย์ออกธุดงค์ท่านเดินธุดงค์ไปหลายจังหวัด เป็นเวลาสามปีจากนั้นท่านก็มาพิจารณาว่าท่านได้ใช้เวลานานพอสมควร จึงได้เดินทางกลับมาพักเสียทีเมื่อคิดดังนั้นจึงเดินทางกลับมาจังหวัดชลบุรีท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนามตูมอยู่สองพรรษาระหว่างนั้นพระทิมอิสริโกได้ร่ำเรียนวิชากับพระเกศอาจารย์หลายอาจารย์ซึ่งมีทั้งพระภิกษุและฆราวาสและยังได้ศึกษาตำราที่เป็นมรดกตกทอดจากหลวงปู่สังเสาเจ้าอาวาสวัดเก่งจีนซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงแท้ของท่านจากนั้น พระทิมอิสริโกได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดละหารไร่หรือวัดไร่วารีท่านก็ยังเรียนทางวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์และอื่นๆอีกหลายอาจารย์ด้วยกัน ย้อนกลับมากล่าวถึงวัดละหารไร่หรือไร่สารีซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่สังเสาเป็นผู้สร้างและก่อตั้งวัดวัดแห่งนี้มีน้ำล้อมรอบและกันดารหากมีใครเดินทางหลงเข้ามาก็จะหลงหาทางออกไม่เจอในสมัยนั้นความเจริญยังเข้าไปไม่ถึงมีเพียงทางเดินเล็กๆหลวงปู่สังเท่าท่านก็ยังเข้าไปแผ้วถางบุกป่าเข้าไปสร้างวัดโดยท่านพัฒนาและได้รับความร่วมมือจากญาติโยมในท้องถิ่นจนมีชาวบ้านบวชเพื่อติดตามปรนนิบัติและมีความสนใจในพระศาสนา พระภิกษุทิมอิสริโกกลับมาอยู่วัดละหารไร่คณะสงฆ์ได้มอบหมาย ให้ท่านเป็นพระอธิการทิมอิสริโกและตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อมารับตำแหน่งท่านไม่อยู่นิ่งเฉยก็ได้ก่อสร้างเสนานะบูรณะซ่อมแซมกุฏิ และอื่นๆโดยมีชาวบ้านและญาติโยมมาช่วยด้วยความศรัทธาด้วยที่ท่านเป็นพระที่เคร่งในธรรมและวินัยต่อมาก็ได้สร้างโบสถ์จากการร่วมมือร่วมใจกับโยมที่ศรัทธาเลื่อมใสสร้างโบสถ์อยู่หนึ่งปีเศษก็สาระท่านก็ได้สร้างอาคารเรียนหอชั้นศาลาการประเรียนสะพานข้ามคลองผลงานที่สร้างขึ้นจนท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระครูชั้นประทวนต่อมาได้เป็น พระครูชั้นสัญญาบัตรและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาภิรัต อายุของพระภิกษุทิมอิสริโกมากขึ้นและได้ยศตำแหน่งที่ทางคณะสงฆ์ได้มอบให้และถูกทางคณะสงฆ์เร่งรัด ให้ท่านเดินทางไปรับพัดยศที่จังหวัดซึ่งท่านไม่เดินทางไปรับเพราะท่านไม่ยินดียินร้ายกับยศตำแหน่งจนกระทั่งลูกศิษย์ทราบข่าวจึงชักชวนกันจัดขบวนแห่ไปรับพัดยศและตราตั้งมาถวายให้กับท่านถึงวัด จึงต้องจำยอมรับเอาอย่างเสียมิได้หลวงปู่ทิมอิสริโกเป็นพระที่ชาวบ้าน จากที่ใกล้และไกลเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่งมีความยึดมั่นในพระธรรมวินัยมีความมักน้อยรักสันโดษไม่ยินดียินร้ายในรูปรสกลิ่นเสียงหลวงปู่ทิมอิสริโกท่านจะฉันมื้อเดียวเป็นอาหารประเภทผักถั่วผลไม้ไม่แต่ต้องสัตว์ตลอดมา หลวงปู่ทิมอิสริโกได้สร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางไว้หลายรุ่นแต่วัตถุมงคล ที่ได้รับความนิยมคือพระขุนแผนไพรกุมารเหรียญเจริญพรรวมไปถึงเครื่องรางและรุ่นอื่นวัตถุมงคลของหลวงปู่มีพุทธคุณที่จัดได้ว่าครอบจักรวาลเช่นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดป้องกันภัยมหาเสกมหาอุดรวมทั้งขับไล่ภูตผีปีศาจกันเสนียดจันไรป้องกันอันตรายสารพัดวิเศษนักแลซึ่งหลวงปู่ได้นำพระคาถาซึ่งมีหัวใจของธาตุสิ่งมีชีวิต หากขาดตัวใดตัวหนึ่งชีวิตจะอยู่ไม่ได้ หลวงปู่ทิมอิสริโกท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดละหารไร่จนท่านมรณภาพด้วยโรคชราด้วยอายุ เก้าสิบหก ปี หกสิบเก้า พรรษาของวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ลูกศิษย์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล ณ วัดละหารไร่หลังจากทำบุญ หนึ่งร้อย วันอุทิศส่วนกุศลให้หลวงปู่ทิมอิสริโกแล้วได้เก็บสรีรสังขารไว้ที่ศาลาภาวนาภิรัตศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จนกระทั่งได้รับการพระราชทานเพลิงศพ